Game on.
สวัสดีครับพบกับผมนัทปินโตในรายการ Game On รายการนี้พาคุณเปิดโลกใหม่ในวงการเกมกับเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับผม เห็นผมแต่งตัวอย่างนี้ รู้เลยใช่ไหมครับ ว่าผมจะมาเล่นเกมแนวไหน ถูกต้องแล้วครับ มันก็คือเกม Legend of Zelda Breath of Wild อุ้ยเกี่ยวกับชุดกูตรงไหนเนี่ย เออ แต่ทีมงานยืนยันว่าเกี่ยว โอเค นี่คือดาบของเซลดานะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่มีมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และภาคล่าสุดชื่อว่า Breath of Wild นะครับ ก็จะทำลงเครื่อง Wii U แล้วก็จะเป็นเกม Exclusive ของเครื่อง Nintendo Switch เครื่องคอนโซลล่าสุดของค่าย Nintendo ด้วยครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเกม Legend of Zelda เนี่ยเป็นซีรีส์หลักๆของ Nintendo เลย ซึ่งเขาทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วภาคล่าสุดเนี่ย
Wow!
พระเอกของเราที่ชื่อว่า Link เขาตื่นจากการหลับไหลมาร้อยกว่าปีอ่ะ คือนอนไปร้อยกว่าปี ตื่นมาหน้าแม่งใสเหมือนเดิม ยังเด็กเหมือนเดิม สงสัยแกจะทาครีมหอยทากเคลือบหน้าเอาไว้นะ เออ ก็น่าสงสัยตรงนี้เหมือนกันนะครับ น่าอิจฉาเขาเหมือนกัน ตื่นมาปุ๊บ ก็เลยต้องมาผจญภัยในโลก ซึ่งระบบการเล่นของภาคนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Open World ครับ ผมคิดว่าเป็นภาคแรกๆของ Zelda เลยนะ ที่สามารถเดินไปบน map กว้างขนาดนี้ได้ แล้วก็เก็บไอเทมฆ่ามอนสเตอร์ แล้วก็ไข quest ต่างๆ ให้เรียบร้อย ตัวอย่างเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปติดตามได้ใน trailer ของ Legend of Zelda Breath of Wild
The history of the royal family of Hyrule is also the history of the Calamity Ganon, a primal evil that has endured over the ages.
That look on your face tells me that you have no recollection of me, however.
I think you are now ready. Ready to hear what happened one hundred years ago.
Everything I've done up until now, it was all for nothing.
Here it comes!
You must save her, my daughter.
สำหรับ trailer ที่คุณเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะ มันเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ เข้าใจคำว่าน้ำจิ้มใช่ป่ะ มันแค่แบบเริ่มต้นครับ ตัวเกมของภาคนี้มีระบบที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ อย่างแรกก็คือเรื่องของสภาพอากาศครับ ปกติแล้วเซลดาเราก็เล่นแค่แบบตีมอนทำ quest หา item ในตำนานใช่ป่ะ แต่ภาคนี้เป็นแบบ Open World เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของสภาพอากาศเข้ามาครับ แดดออกฝนตก หนาวเหน็บหิมะตกพายุอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามามีผลกับชีวิตของผู้เล่น ซึ่งยกตัวอย่างนะครับ ถ้าอากาศหนาวมากๆ อาจจะเป็นหวัดฮัดชิวไม่ใช่ ถ้าอากาศหนาวเลือดตัวละครเราจะลดลง เออแบบทรมานอ่ะต้องต้องรีบหาที่อุ่นๆ ต้องผิงไฟอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนั้นนะครับ คุณสามารถใช้สภาพแวดล้อมในเกมทั้งหมดให้เกิดประโยชน์ได้ อย่างเช่นในการต่อสู้กับ monster คุณอาจจะเจอกองฟางแห้งๆ จุดไฟเผา แล้วโยนเข้าไปเผา monster ก็ได้ เป็นไงล่ะ เกมนี้มันแบบว่ามีการใช้หัวคิดในการเล่นนะครับ ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ภาคนี้สามารถใช้ Amiibo เข้ามาร่วมเล่นได้ด้วย Amiibo คืออะไร มันคือตุ๊กตุนน่ารักน่ารักที่ใช้ในการเล่นเกมครับ เอาไปวางบน touch screen ปุ๊บ ออกมาเป็นตัวละครเลย ซึ่งตัวละครที่เราเรียกได้ก็คือ Wolf Link ครับ ออกมาช่วยตีมอนใน map ต่างๆ นั่นเอง เกมนี้จะวางขายในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นี้ครับ เพราะฉะนั้นคอเกมแนวเซลดาห้ามพลาดเป็นอันขาดครับผม ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ ในที่สุดครับชุดที่แต่งมาก็จะได้พูดอะไรที่มันสอดคล้องสักทีหนึ่ง สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ ผมไม่ได้มาเล่นๆ ผมมาจริงๆ มาพูดจริงๆ มีประโยชน์จริงๆ เราจะไม่คุยแต่เรื่องเกมไงนะเล่นเกมก็จริง ต้องเล่นให้มีประโยชน์ สิ่งที่ผมจะพูดถึงคือ เอ อาร์ ครับ เทคโนโลยี Augmented Reality เทคโนโลยีที่เอาโลกเสมือนจริงกับเกม กับเรื่องราวของสามมิติเข้ามารวมกันอยู่ในเรื่องเดียวนะครับ ปกติแล้วเขาก็ไม่ใช้สร้างเกมนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้ ผมจะมาชี้แจงให้ฟังว่า เอ อาร์ ทำอะไรได้มากกว่านั้น มันมีประโยชน์ต่อโลกของเราอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวของการโฆษณาครับ ใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ ในการโฆษณานั่นเองนะ ซึ่งก็มีหลายแบรนด์ดังๆระดับโลกเนี่ยเขาเอาเทคโนโลยี เอ อาร์ ไปใช้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทโค้ก Timberland Hugo Boss Louis Vuitton บริษัทพวกนี้เนี่ยเขาเอา เอ อาร์ ไปจัดแคมเปญมามากมายแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลองดูไอเดียเจ๋งๆจากการใช้ เอ อาร์ ในการโฆษณากันเดี๋ยวครับ ว่าจะเป็นอย่างไร อย่างที่สองก็คือนะครับการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ มาใช้ในการเรียนการสอนนั่นเอง ปัจจุบันนะครับก็มีแล้วนะ คือลองคิดดูปกติเรามาเล่นเกมก็สนุกแล้วใช่ป่ะ
Wow!
เพราะมันแบบเสมือนจริงครับ มันทำให้ดูตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ ถ้าเกิดนำมาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน มันยิ่งทำให้เด็กๆเนี่ยอยากจะเรียนรู้ รู้สึกสนุกสนาน แล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเนี่ย หวังใจเหลือเกินว่าประเทศไทยของเรา จะมีคนนำ เอ อาร์ มาใช้กับการเรียนการสอนบ้าง บ้านเราจะได้พัฒนาต่อไปครับ อย่างที่สามนะครับก็เป็นเรื่องราวของการออกแบบครับ เทคโนโลยี เอ อาร์ มีประโยชน์ต่อการออกแบบอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสถาปนิกต่างๆ ตึกรามบ้านช่อง ผลิตภัณฑ์ แฟชั่น ลองคิดดูแล้วกัน เมื่อก่อนขายงานต้องใช้เป็นวิดีโอต้องมานั่งวาดรูปให้ดู ต่อไปนี้ถ้าคุณขายเป็นชิ้นงานสามมิติได้เลย มองได้รอบด้านเลย มันจะเจ๋งขนาดไหน นี่ก็คือประโยชน์ของการใช้ เอ อาร์ นั่นเองครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า เอ อาร์ เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่เห็น แล้วก็ใช้ได้มากกว่าแค่เล่นเกมนะครับ ต่อไปนี้โลกเราก็คงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ แต่ผมมีคำถามหนึ่งที่ติดอยู่ในใจมาตั้งแต่เริ่มรายการว่าตกลงกูใส่ชุดนี้มาทำไม ก็หมดเวลา นะ เวลามันก็มีหมดของมัน อย่าไปยื้ออย่าไปอะไรมันนะ เข้าใจตรงกันเป็นกติกาเป็นกติกากฎเป็นกฎหมดก็คือหมด นะ อย่าไปหักโหม ออกกำลังกายด้วยเป็นห่วง ยังไงถ้าอยากดูรายการ Game on ก็ติดตามกันได้นี่ลงทางลงทางใต้แล้วนี่ นะ สำนงสำเนียงไปหมดแล้วนี่กูเริ่มงงแล้วนี่เออไม่เป็นไรรอติดตามกันวันจันทร์สี่โมงเย็นทางช่อง Gen C ก็เปิดทีวีดูกันเข้าไปนะแต่อย่าดูเยอะเดี๋ยวตาแฉะออกกำลังกายด้วยแล้วก็ถ้าอยากดูย้อนหลัง ก็เปิดไปช่อง Facebook ของ GenC TV ไม่ก็เข้าไปที่ YouTube ของ GenC TV มันจะอัปเดตเลยทุกวันจันทร์หกโมงเย็นเด้งขึ้นมานะดูเสร็จก็ออกกำลังกายตีบงตีบัตรเตะตะกร้อบ้าบอคอแตกเตะให้เต็มที่เลยนะแข็งแรงแข็งแรงยังไงหมดเวลาแล้ว พบกันใหม่คราวหน้ากับผมนัทปิ่นโตแล้วกันในรายการ Game on เปิดโลกใหม่ในวงการเกมกับเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่ากดว้าวเดี๋ยวหน้าล้าวไม่รู้ตัวเข้าใจไหม